สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอนาวาร่านะครับ คันนี้จะเป็นจอ Kenwood มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเพื่อนช่างมาดูวิธีแกะด้วยนะครับ อันนี้แกะไม่ยากหรอกแกะง่ายมากเลย แล้วก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะฮะก็ รายละเอียดเดี๋ยวดูรายละเอียดรถคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นจอ Kenwood มาจากโรงงานเลยนะฮะแล้วก็มีกล้องถอย แล้วก็ไม่มีกล้องรอบคันมาจากโรงงานนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่กล้องรอบคันที่มาจากโรงงานนะครับ แต่ว่าคันนี้ตอนที่ซื้อรถเนี่ยเซลล์เขา ไปติดกล้องรอบคัน ข้างนอกแถมให้ลูกค้านะครับ ก็ ไอ้นั้นมันเวลาเปลี่ยนจอใหม่เนี่ยมันก็จะตัดปัญหาเรื่องกล้องรอบคันไปเลยครับ ก็จะไม่ได้ยากอะไร เพราะว่า กล้องรอบคันที่ติดด้านนอกเนี่ย สัญญาณภาพมันจะเข้าทาง เอ วี นะฮะ อันนั้นก็จะตัดไปได้เลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับ
โอเค อันนี้เรารื้อออกมาแล้วนะครับรื้อมาก่อนแล้วก็ไม่ทันได้บอกว่าจะต้องรื้อยังไงใช่ไหมครับรถรุ่นนี้จะเป็นจอ Kenwood มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ มีกล้องถอยนะแต่ว่าไม่มีกล้องรอบคันนะฮะ แต่ตอนนี้ปัญหาคือว่า อ๋อเท่าที่ผมเจอผมเจอมาหลายคันแล้วนะครับ ก็คือว่าจอ Kenwood เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า มันเป็นสเปคเดียวกันเลยครับ ก็คือว่าเสีย อ่าก็คือว่า เขาเรียกชิปมันเสีย มันอาการเดียวกันเลยครับ Kenwood นะครับ ก็คือตัวนี้ นะฮะ ก็คือชิปของมันชิปมันเสีย มันก็จะหน้าหน้าจอภาพมันจะไม่ติดนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เราต้องใช้รุ่นเดิม ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เนี่ยเราจะต้องใช้รุ่นเดิม เพราะไม่อย่างนั้นพวกกล่องที่ควบคุมต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนยี่ห้ออื่นเป็น Pioneer เจ เจ วี ซี อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัดสิทธิ์ไปเลยครับว่าระบบเดิมมันจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดเลยครับทีนี้ปัญหามันก็จะตามมาค่อนข้างเยอะเลยนะ สำหรับรถคันนี้ หรือสายช่างนะครับ ถ้าเอาไปซ่อมซ่อมเนี่ยณตอนนี้นะครับณตอนนี้ถ้าซ่อมมันน่าจะราคาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท เพราะว่าเปลี่ยนบอร์ด จี พี เอส ใหม่นะ มันเป็นอาการเดียวกันเกือบทุกทุกคันเลยนะครับ ที่ใส่จอที่เป็น Kenwood ที่แถมมากับรถนะครับ ก็คือมีทั้ง นาวาร่า แล้วก็ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ มีปัญหาเดียวกันเลย ก็คือจอดับ ซ่อมก็เปลี่ยนบอร์ดใหม่นะ แล้วก็ ถ้าส่งศูนย์น่าจะซ่อมไม่แพงครับ แต่ว่ามันน่าปัญหาคือมันนานไง มันนานแล้วก็ บางคนที่เขาซื้อรถรุ่นนี้มาคือบางคนผู้หญิงใช้มั่งแล้วที่ผมเจอนะครับ ก็คือว่า มันไม่มีกล้องถอยให้ดูนะครับไม่มีกล้องถอยให้ดูก็จะขับลำบาก ครั้งพอเราจะเปลี่ยนจอถูกๆใส่ จะเปลี่ยนจอถูกๆใส่ก็ คุมกล้องถอยไม่ได้คุมกล้องถอยไม่ได้คุมพวงมาลัยไม่ได้นะก็ไม่คุ้มนะครับ อย่างคันนี้ผมแนะนำให้ลูกค้าใส่เป็นจอ Android ไปเลยจอ Android เนี่ยมันจะมีชุด CAN bus อะไรเนี้ยมันจะหาง่ายนะหาง่ายจะใช้แบบตรงรุ่นของมันเลยก็ได้นะครับตรงรุ่นของมันเลยที่เป็นแบบว่าจอนาวาร่าตรงรุ่นพร้อม CAN bus เลยก็มีนะครับ ก็อันนั้นก็จะง่ายอันนั้นก็จะง่ายไม่ไม่ยากอะไรคือ สั่งตรงรุ่นมาหารุ่นที่มี CAN bus นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้กล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็น Android นี่ต้องศึกษาเยอะๆหน่อยนะครับ ที่ขายในออนไลน์บางตัวใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้คือเอามาคุมกล้องไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องไปซื้อเสียตังค์สองรอบนะครับ คือตอนนี้ก็คือว่ารถคันนี้มันไม่มีกล้องรอบคันที่มาจากโรงงานเป็นกล้องที่เป็นกล้องซื้อเพิ่มมันก็เลยไม่ได้ยากอะไร สำหรับผมนะก็จะดัดแปลงไม่ยากแต่รถคันนี้มันยากอีกตรงที่ว่า อ่าลูกค้าไม่เอาชุดสำเร็จคือไม่เอายี่ห้อที่มัน หมายความว่าเป็นตรงตรงรุ่นรถพวกนั้นจะเป็นเกรดต่ำใช่ไหมครับลูกค้าเลือกสเปคจอดีดีขึ้นสูงขึ้นเพื่อให้มันทนนะฮะ แล้วก็ทีนี้ปัญหาก็คือว่ากล่อง CAN bus มันต้องมาเซตใหม่ทั้งหมดนะเซตใหม่ทั้งหมดเลยกล่อง CAN bus ที่เราซื้อมาเนี่ยกล่อง CAN bus เราจะซื้ออีกเจ้าหนึ่งจอเราก็จะซื้ออีกบริษัทหนึ่งมันเงี้ย คือถ้าแบบนี้ถ้าการทำแบบนี้มันจะได้เรื่องคุณภาพจอที่ดีกว่านะครับแต่ปัญหาคือการ เซตระบบให้มันทำงานได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยเราต้องมี เบอร์ติดต่อสำหรับ คนที่ขายชุด CAN bus มาให้เรากับ คนที่ขายจอมาให้เราปัญหาคือที่ลูกค้าซื้อมาให้ติดแล้วเราไม่รับติดก็คือเราไม่มีรหัสโค้ดเข้าเครื่องนะครับ มันเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ เราไม่ได้สินค้าตัวที่ลูกค้าซื้อมาแล้วเราใช้ไม่ได้เราไม่ให้เราแก้เนี่ยเราไม่มีโค้ดเข้าเราก็ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ อย่างเวลาเราซื้อสิ่งของสินค้าที่ผมขายอยู่ในร้านเนี่ย ตัวถูกตัวแพงเนี่ยเราจะมี เบอร์บริษัทซึ่งสามารถดูโค้ดข้างในเครื่องได้แล้วเวลาเวลาใช้เป็นชุดเสริมอย่างเงี้ยคือซื้อจอมาต่างหากแล้วมาใส่ CAN bus เสริมเพื่อเอาไปใส่ในรถรุ่นที่มันต้องใช้ CAN bus เนี่ยมันจะต้องมีโค้ดเข้านะครับโค้ดเข้ารหัสผ่านอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราไปซื้อแบบทั่วไปมาเนี่ยเราปรึกษาใครไม่ได้ครับชุดนั้นต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับ นะฮะโอเค ก็มาเริ่มกับสายช่างนะครับวิธีแกะไม่ยากอะไรสายช่างก็น่าจะไม่ยากอะไรเนาะ ก็ตรงนี้มันจะมีคิ้วใช่ไหมครับนี่ มีคิ้วคาดๆอยู่นะผมแกะบอกไว้ให้ดูแล้ว ก็คือง่ายๆเลยคือเรางัดคิ้วเนี่ยขึ้นมาก่อนนะครับ งัดคิ้วขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ไม่มีน็อตอะไรเลยดึงคิ้วปุ๊บเนี่ยจะเจอน็อต อ่าข้างละสามตัวอย่างนี้เลยที่เป็นหน้ากากนี่ครับนะครับ หน้ากากแอร์นี่ครับ ก็จะเป็นน็อตอย่างนี้แล้วก็รื้อออกมาได้เลยนะรื้อเลย ตรงนี้ง่ายจบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอน setting ตอนที่ setting ให้หน้าจอ กับ CAN bus เนี่ยมาคนละที่กันแล้วเซตให้มันใช้ได้กับในรถหนึ่งคันกลายเป็นว่าเราต้องมี ต้องเซตสามอย่างคือต้องเซต จอก็เป็นของอีกบริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็กล่อง CAN bus ก็เป็นของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเซตให้เข้ากับรถคันเนี้ยนะว่ามันจะใช้งานได้หรือไม่กล้องจะเปิดติดไหม control อะไรจะติดไหมเดี๋ยว เดี๋ยวพาดูรายละเอียดเลยนะ สำหรับลูกค้าที่คิดจะเปลี่ยนอยู่หรือว่าห่วงว่าระบบเบอร์มันจะใช้ไม่ได้ก็ให้ลูกค้าดูเป็นไกด์ดูว่ามันทำงานได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมติดตั้งก่อนนะฮะ โอเคก็ตอนนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คราวนี้ อ่ารถรุ่นนี้เวลาใส่จอ Android ที่เป็น กรอบใหม่ตรงรุ่นนะครับก็จะได้เป็นไซส์จอขนาดสิบนิ้วเลยนะฮะสิบนิ้วจุดสองนะครับ ก็เต็มช่องนี้พอดีนะครับไม่ดู ไม่ดูเวอร์มากนะครับแล้วก็ตัวความสูงเนี่ย ก็ถ้าดูมองอย่างเงี้ยเหมือนกับมันไปบังสวิตช์ไฟฟาร์มาร์กใช่ไหมครับแต่จริงๆไม่บังนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่มันไม่ขึ้นเข้าไปในช่องแอร์เลยนะครับ ก็กดได้นะครับ ถ้ามองเพราะว่าจอมันจะชันขึ้นไปนิดนึงนะฮะก็ดูเหมือนบังแต่ก็คือกดได้นี่นะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของกล้องถอยอันนี้อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ กล้องถอยก็จะมี ใช้ตอนนี้คือจะผมเอากลับไปใช้ในกล้องเดิมๆของรถเขานะครับคือมันจะมีมุมยิงจากข้างบนลงมา ส่วนกล้องรอบคันที่เขาติดมาที่ใช้เป็นกล้องถอยนะตัวนั้นไม่ได้ใช้นะครับ ก็ผมทำเป็น อ่าใช้ใช้กล้องเดิมๆของรถเขามุมมองเนี่ย มุมมองของกล้องเขาจะดีกว่านะเพราะว่าเลนส์มันโค้งนะก็คือกล้องที่มากับรถเนี่ยเลนส์เลนส์มันจะโค้งได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา เวลาเราไปซื้อแยกเนี่ยมันถึงได้แพงนะเวลากล้องเสียแล้วไปเปลี่ยนกล้องในศูนย์กล้องมันเลยแพงเพราะว่าเลนส์เขาจะโค้ง เวลาเราติดใหม่ด้านนอกนะครับ ที่ข้างนอกรถที่หมายความว่าติดข้างนอกร้านหรือไปเปลี่ยนใหม่นอกร้านเนี่ยมุมมองเนี่ยมันจะแคบมันเลยถูกนะครับ ส่วนที่บางที่เขาบอกว่าอ่ามันแพง ก็คือ เวลาเวลาร้านค้าพูดขายของก็จะไม่ได้พูดว่าอ่าที่ถูกกว่าแพงกว่าเพราะอะไรนะครับ กล้องที่เราไปซื้อข้างนอกเนี่ยมุมมองมันจะได้ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบองศา เวลาใครที่ใช้กล้องเดิมๆที่มากับรถอยู่แล้วเสียไปเปลี่ยนข้างนอกที่ไม่ใช่เปลี่ยนศูนย์นะครับ อ่ามุมมันจะแคบลงนะนี่ครับ มุมอย่างรถกระบะเนี่ยมันก็จะไม่เห็นมุมกันชนอย่างนี้นะครับซ้ายขวามันจะไม่เห็นไอ้คำว่ามุมแคบนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเวลาเราติดใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบองศามันก็จะเหลือแค่นี้ กันชนไม่เห็นฮะ เวลามุมเวลาติดใหม่ที่ซื้อที่ร้านมันก็จะมี ร้อยเจ็ดสิบก็มีนะครับแต่ว่าราคามันก็จะแพงแต่ก็ยังถูกกว่าซื้อในศูนย์นะฮะ แต่ความคมชัด อ่าถ้าซื้อด้านนอกเนี่ยถ้าใช้กับจอ Android เนี่ยอย่างจอสมัยใหม่นี้นะครับ อ่าไม่แน่ใจนะแต่ถ้าเป็นยี่ห้อนี้จะรองรับเป็นระบบ เอ เอช ดี แล้วก็คือเป็นความความคมชัดสูงแล้วนะครับหมายความว่า เวลาเราเปลี่ยนกล้องถอยใหม่ ซื้อข้างนอกจะดีกว่าเพราะว่าจอเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับจอเนี่ยมันเป็น จอหน้าจอเป็น capacitive แล้วนะครับก็คือรองรับระบบสัญญาณ เอช ดี มาหมดแล้วเวลาเราเปลี่ยนกล้องหลังเวลามันเสียเนี่ยก็ให้ซื้อเป็นรุ่นที่เป็นระบบ เอ เอช ดี มันจะได้ความคมชัดขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับเยอะมากๆเลยนะก็จะไม่มัวมัวอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าจอมันละเอียดกว่ากล้องตอนทุกวันนี้เวลาเราใส่ จอขยายจอไปจอใหญ่ภาพมันเลยขุ่นๆนะฮะไม่ใช่บางคนเฮ้ยเปลี่ยนจอแล้วทำไม มันมันไม่ใสเลยก็กล้องเดิมมัน ใส่กับจอเดิมแล้วภาพมันชัดกว่าในกล้องเดิมนะครับเพราะกล้องจอเดิมของเรานะจอมันจะมีแค่ประมาณ ที่มากับรถนะเต็มที่เลยผมให้ หกจุดห้า นิ้วนะ มากสุดก็เจ็ดนิ้วแต่เจ็ดนิ้วไม่ค่อยมีนะฮะอย่าง โตโยต้า เนี่ย เครื่องเล่นใหญ่ก็จริงแต่จอก็จะได้อยู่ประมาณ หกนิ้วจุดสองประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่อง control พวงมาลัยคราวนี้เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็ สำหรับท่านลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้ก็จะห่วงเรื่องว่ามัน ฟังก์ชันพวงมาลัยจะกดได้ไหมนะครับ ก็กดได้นะครับนี่ฮะบวกลบนี่ครับ กดที่นี่เราเล็งที่นี่นะฮะดูตรงนี้ครับ กดได้เหมือนเดิมแล้วก็ กลับไปที่ สมมติเราฟังเพลงหน้าจอนะฮะ กดซอสนี้ได้นะ กดซอสก็กลับเป็นหน้าหลักมันจะไม่มีเป็นซอสสลับเราเหมือนเดิมแล้วคือเหมือนเดิมเวลากดตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี อะไรจะไม่มีกดเป็น ซอสคำสั่งไปที่ หน้าแรกเลยนะฮะ ส่วนเวลาเปลี่ยนเพลงนะฮะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเพลงได้นะฮะ อันนี้จะเป็นนะฮะ ดูคำสั่งเนาะกด play เบาเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็นี่ครับเปลี่ยนเพลงนะครับก็ เปลี่ยนได้นี่นะเปลี่ยนชื่อเพลงใหม่นะครับ นะก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับใช้ได้เหมือนเดิมเลย ส่วนตุ่มด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นระบบ แคมบัส แล้วใช่ไหมไอ้ฝั่งนี้มันจะ control หน้าจอนู้นได้นะครับนะ จะเป็นแบบนี้ <coughs> เวลาเราจะเลือกโหมดหน้าจอให้มันโชว์ที่ตรงนี้นะครับโชว์ได้เหมือนกันนะครับ ยังโชว์ได้อยู่เพราะระบบ แคมบัส ก็ ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ก็ยังกลับไปโชว์ได้เราก็ไปเลือกไปที่ โหมดที่มันทำงานลิงก์กับจออย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ พอเปลี่ยนใหม่แล้วก็จะเป็นซอสก็จะใช้คำว่า ยู เอส บี นะมันจะขึ้นคำว่า ยู เอส บี นี่ ก็ตอนนี้มันเดินเป็นเวลา นาฬิกาของเพลงที่ห้านะเดินนาฬิกาเนี่ยเราเปลี่ยนเพลงนะครับ นี่ถอยหลังครับ ก็อันนี้เดินหน้าก็เป็นเพลงที่ห้าเป็นแท็กห้านะครับเนี่ยครับ เปลี่ยนได้แล้วก็เวลาเราฟัง เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นหน้าแรกเนาะหน้าแรก แล้วก็เปลี่ยนเป็นวิทยุ นะฮะก็เปลี่ยนสัญญาณ เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับแต่ขึ้นไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ตัวเลขตรงนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยเป็น หนึ่งร้อยสี่จุดห้า มันก็มันจะตัดตรงท่อนหน้าทิ้งไป เป็นสี่ เป็นสี่ห้าศูนย์แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าจะมาหาคลื่นที่นี่ไม่ได้นะครับหาคลื่นไม่ได้เนี่ยครับ มันคำสั่งตรงนี้มันจะใช้งานระหว่างตรงที่เรา memory ไว้แล้วนะฮะ เช่นเราเมมไว้ที่อ่า หนึ่งร้อยสี่จุดห้านะครับเดี๋ยวผมกดนะครับ นี่ฮะแล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็เป็นนี่ครับ เดินหน้า หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ใช่ไหมครับแล้วก็ที่เราตั้งไว้อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยหก จุดเจ็ดห้า ก็ตั้งกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาอันนี้เห็นไหมฮะ มันจะตัดไอ้ตรงเลขศูนย์ หายไปสองตัวก็คือ หนึ่งศูนย์เนี่ยหายไปแล้วจุดมันไม่มีมันก็จะขึ้นแค่สามตัวท้าย เหมือนไอ้ตรงนี้มันโชว์แค่สามตัว ของเดิมของรถผมไม่แน่ใจมันมันโชว์หรือเปล่านะผมไม่ได้เทสเพราะคันนี้มันเสียมาก่อน ถ้าเพื่อนๆใช้อยู่ก็ไม่รู้โชว์อยู่หรือเปล่านะครับ ที่เหลือก็ใช้งานได้ครบนะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปสำหรับท่านที่ใช้ นาวาร่า Np สามร้อย มีปัญหาเรื่องจอเสียแล้วก็ เวลาจะซื้อจอเปลี่ยนนะก็กลัวว่าจะใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะ ใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมฟังก์ชันปุ่มอะไรจะใช้ไม่ได้นะอยากจะได้จอที่ดีกว่าที่เป็นเป็นชุดที่เป็นจอสำเร็จนะ ก็กลัวว่าจะหาแคมบัสใช้งานไม่ได้อันนี้ก็ใช้งานได้นะ อันนี้จอก็จะเป็นบราฟุงนะบราฟุงก็เกรดดีกว่าของจีนเยอะแยะเลยครับเรื่องเสียงก็จัดเต็มนะฮะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเสียงนะครับฟังเพลงอันนี้ก็จะเป็น อ่า equalizer นะครับ ปรับได้จริงนะครับ ปรับได้ทุกย่านความถี่นะครับตั้งแต่ อ่ายี่สิบเฮิร์ตซ์ถึง สิบหกเค เฮิร์ตซ์ก็ถ้าเป็นเครื่องเสียงเดิมๆเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยถ้าเทียบกับ Kenwood เดิมใช่ไหมอันนี้ใส่แล้วก็เสียงก็ไม่หนีกันเลยเท่าไหร่แต่ท่านที่ใช้เครื่องเล่นธรรมดารุ่นธรรมดาอยู่นะฮะ ใส่ปุ๊บจะรู้สึกว่าเออเสียงดีขึ้นเยอะเลยนะอันนี้ก็เกี่ยวกับตัวจอนะครับ บางท่านใส่จอ Android มาแล้วรู้สึกเสียงแย่ลงกว่าเดิมนะก็คือเราไปซื้อจอคุณภาพถูกนะอย่างคันนี้ลูกค้าเลือกจอคุณภาพสูงคืออยากได้จอที่ดีกว่าที่มันเป็นชุดสำเร็จที่มันมากับจอมากับ กล่องแคมบัสแล้วใช้งานเสียบได้เลยเนี่ย เขาไม่อยากได้แบบนั้นอยากได้จอที่ดีกว่าเพราะเขาใช้ Kenwood อยู่เนาะมันก็อยากให้เสียงมันเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็ต้องไปเลือกจอแบบนี้นะแล้วก็ทีเนี้ย สำหรับเพื่อนช่างที่ใช้ จะทำวิธีนี้อยู่เนี่ยเพื่อนช่างจะต้องมี ซื้อจอกับผู้ผลิตแล้วเราจะได้รหัสโค้ดมานะแล้วก็ ส่วน CAN bus เราก็ต้องซื้อกับผู้ผลิตอย่าซื้อผ่านเด็ดขาดนะบางคนไปซื้อผ่านเซลล์ซื้อคนนู้นนี้มาเวลาปรึกษาเรื่องการตั้งค่าเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวาย กลายเป็นจะแก้ปัญหาไม่จบเพราะว่าผมเคยเจอรถอยู่คันหนึ่งนะครับ นาวาร่านะครับ แก้ปัญหาไม่จบเลยไม่จบเลยทั้งทั้งที่ลูกค้าเสียเงินไปจะสองหมื่นแหละ เรื่องกล้องเรื่องอะไรยังทำงานไม่ได้เลยคนพวงมาลัยใช้งานไม่ได้ ร้านเขาไม่ถอดให้นะก็จะคืนก็ ไม่ได้เงี้ยมาให้ผมดูก็มันต้องเริ่มชุด CAN bus ใหม่เลยนะฮะ บางทีจอตอนนี้เพราะว่าเราใส่จอจอเราไม่รู้รหัสเขาเนี่ยโทรหาคนนู้นคนนี้วุ่นวาย สรุปก็ มันก็ต้องยอมลูกค้าต้องยอมเปลี่ยนจอใหม่แล้วก็ซื้อชุด CAN bus ใหม่ นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้รหัสขาเข้าของ ตัว CAN type เนี่ยมันการที่เราจะไปตั้งค่า CAN type เนี่ยมันจะต้องมีรหัส password เข้าไปก่อน ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ซื้อจอกับ กับบริษัทตรงหรือกับผู้นำเข้าตรงเนี่ยเราจะไม่มีรหัสอันนั้น เราก็ต้องไปเอา CAN type ของเจ้าอื่นมาอีกนะฮะแต่แล้วเราซื้อในชุดที่มันมาเป็นชุดเลยที่มันเกรดดีๆก็มีนะครับก็มีย้ำนะก็มีแบบว่า อยากได้ชุดตรงรุ่นแล้วก็เอา CAN bus มาเลยแล้วก็ได้กรอเกรดสูงเนี่ยมันก็มีนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องเลือกหน่อยต้องหาหน่อยก็ไม่รู้มันดีจริงหรือเปล่านะฮะ โอเคก็เอามาฝากอีกหนึ่งคลิปสำหรับท่านที่ใช้ นาวาล่า Np300 ครับ ก็ถ้ามีสาระความรู้สำหรับเพื่อนช่างก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับแล้วก็ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ